ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เมื่อคืนหลวงตาก็เดินทางจากขอนแก่น นะ ออกจากขอนแก่นก็ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงกัน มาถึงก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆมา ก็ยังดีได้พักได้ผ่อนได้นอนเนาะ มา ตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายเนาะ ไปจังหวัดขอนแก่น ก็ได้พบปะกับกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ที่ไปเยี่ยมกันเนาะมากหน้าหลายตา ก็คุยกันนะสนทนากันสัพเพเหระ เป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้าง นะ แต่หลวงตาคิดว่าต้องเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยเนาะ ว่าจะไปแวะอาจารย์หนุ่งหนิงก็ไม่มีเวลาเลยเพราะ 4 โมงกว่าแล้วนะ ก็เลยต้องกลับ นะ คงไว้โอกาสหน้าว่าจะกลับไปเยี่ยมเพื่อนเก่าครูบาอาจารย์เนาะ มา พูดถึงคุณค่าแห่งธรรม นะ คำว่าธรรมเนี่ยเป็นคำกลางๆคุณค่าแห่งธรรมก็คือใจเนาะ ถ้าใจของคนเนี่ย นะ ใจดีนะ เสียงขึ้นอีกพอแล้ว ใจที่เป็นมงคลนะ ไม่มีอะไรเป็นมงคลเท่าใจ ไม่มีอะไรเลิศเท่าใจ ไม่มีอะไรวิเศษเท่าใจ แต่ตรงกันข้ามไม่มีอะไรเลวร้ายเท่าใจ ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าใจ ใจดวงนี้มันประกอบด้วยเหมือนน้ำเหมือนแก้วน้ำ ใจคนใจมนุษย์เนี่ย เปรียบเสมือนแก้วน้ำ เหมือนแก้ว นะ ทำไมยังว่างั้น ถ้าเอากาแฟ เทลงใส่ก็เป็นแก้วกาแฟ นะ ถ้าเอาโอวัลตินเทลงก็เป็นโอวัลตินถ้าเอาน้ำสะอาดเทลงไปก็เป็นแก้วน้ำ นะ ใจคนก็เช่นเดียวกัน นะถ้านำเอาธรรมะเอาศีลเอาธรรมเข้าไปสู่ ก็เป็นใจที่ประเสริฐใจที่เลิศ มา ถ้าใจเต็มไปด้วยตัณหาราคะ เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ไม่ดีก็เป็นใจที่เลวร้าย นะ เพราะฉะนั้น อย่าไปมองที่อื่นอย่าไปเที่ยวแก้ใครแก้ที่ใจตัวเอง นะ มองลงไปสู่หัวใจตัวเอง โดยสติปัญญา เราก็จะเห็นทั้งทุกข์และสุข ทั้งจักรวาลทั้งนรกและสวรรค์ ล้วนอยู่ในที่เดียวกัน เรียกว่า ภพชาติต่างๆก็อยู่ที่ใจนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้น นะ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ มันบอกว่า เหตุเกิดที่ใจ ต้องดับที่ใจ นะเห็นไหม เพราะฉะนั้น วิธี ที่จะเข้าไปหาดับเหตุ มันก็ต้องมีวิธีเห็นไหมพระองค์ก็สอนก็บอก อานาปานสตินี่คือวิธีหรือแนวทางปฏิบัติ หรือเรียกว่ามรรค แปลว่าถนน มังคะเนี่ยมันคะเนี่ยแปลว่าถนนมรรคเนี่ย เป็นว่า นักปฏิบัติหมายถึงเดินทางเห็นไหม ถ้าเดินไม่หยุดนะ มันก็ถึงที่สุดได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติจึงเป็น ทาง และวิธีปฏิบัติ มีสติ อยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนี่คือวิธี ที่จะชำระ ล้างความไม่ดีออกจากตัวเราออกจากจิตใจตัวเรา นะหรือเรียกว่ากิเลสตัณหาทั้งมวล นะ อานาปานสติคือยอด แห่งธรรมทั้งมวล นะ พวกเราทั้งหลาย ผู้อยากพ้นออกจากทุกข์พ้นออกจากเหตุแห่งทุกข์นะ มีวิธีนี้นะคืออานาปานสตินะ นี่ ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ หลวงตาก็อยากเช็คแม่ชี ว่ากุฏิเหลือเท่าไหร่ที่ยังไม่มีกุฏิอยู่นะ ทุกๆคนนะ อยากให้มีกุฏิครบ เช็คให้หน่อยเนาะ สำหรับพระเหลืออยู่190กว่านะ คือออกไปเที่ยวเดิน เที่ยวมั่งนะ แล้วก็ สึกไปมั่งนะเนาะ บางคนก็ลาบวชที่เป็นข้าราชการตำรวจอย่างนี้ก็สึกนะ บางคนก็เป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยก็สึกไปขโมยต่อ ตามหน้าที่ ฮะ ส่วนใครยังอยากเป็นพระอยู่ก็เดินทางปฏิบัตินะ นำเอาธรรมะ เนี่ยมาไปพฤติปฏิบัติเนาะ มา เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรามั่นใจในพระพุทธเจ้า มั่นใจในพระพุทธมั่นใจในพระธรรมมั่นใจในพระสงฆ์ นะ ไม่มีที่พึ่งใดอันประเสริฐเท่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กับใจเป็นอันเดียวกัน นะนั่นแหละเรียกว่าพูดถึงรัตนตรัยเนาะพูดถึงศาสนา พูดถึงแห่งธรรมพูดสิ้นสุดแห่งพรหมจรรย์เนาะ
หลวงตาครับคำถามจากไลฟ์สดครับ จากคุณหนูตาชอบดื้อครับ ทุกข์มากค่ะหยุดคิดไม่ได้ทำยังไงดีคะ
ก็คิดต่อไปนั่นแหละ ทุกข์มากว่างั้น ชื่ออะไรนะหนูตาชอบดื้อ
ครับหลวงตา
โอ้นามสกุล น่าจะเจอกันแต่เมื่อก่อนกูยังไม่บวชนะชอบดื้อ กูไม่ได้ชอบดื้อกูชอบอย่างอื่น นะ การจะหยุดคิดเนี่ยหลวงตาไม่ได้ไปห้ามความคิด ให้เห็นความคิดให้รู้ความคิดไม่ใช่ไปคิด นะ เราเอาสติมาไว้กับลมเป็นฐานมัดไว้กับลมนะ ส่วนความคิดมันก็คิดของมันไปตามภาษาความคิดตามภาษาจิต นะ แต่เราเนี่ย แยกตัวออกมา ต่อไปความคิดก็จะเป็นผู้คิด ตัวสติก็จะเป็นผู้รู้ความคิดเห็นไหม มันจะมีผู้รู้กับผู้คิดเห็นไหม ตอนนี้ที่มันทุกข์ก็เพราะว่า เราเป็นผู้คิดเป็นอันเดียวกันอยู่เห็นไหม เราก็คิดว่าเราคิดเห็นไหม เราไปยุ่งกับมันไง ที่จริงตามภาษาความคิดของจิตมันก็ย่อมคิดโลกของจิตย่อมเสื่อมย่อมใส เห็นไหม เราถอยออกมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกความคิดมันก็ผุดขึ้นตามภาษามันก็รู้นะมันคิดก็รู้คิดดีก็รู้คิดชั่วก็รู้แต่อย่าไปดีไปชั่วกับมันอย่าเข้าไปอยู่ในคำถามอย่าเข้าไปอยู่ในคำตอบ แค่รู้นะแค่รู้ นะ ให้มันคิดมาเยอะๆนี่มนต์มึงคิดมาว่าไงนะกูจะนั่งดูมันดูลมไปด้วยดูความคิดไปด้วย ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมนะ
หลวงตาครับคำถามจากไลฟ์สดจากคุณวันธนีแก้วคำ หลวงตาครับตอนนี้ผมฝึกอานาปานสติ มีลมหายใจออกแรงมากเหมือนท่อไอเสียอย่างหลวงตาว่าจนรู้สึกรำคาญต้องดูไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับ
ใช่ ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยเหมือนหลวงตาสมัยก่อน ถ้าดูตอนหลวงตา คลิปเก่าๆลมหลวงตาจะแรงมาก ลมหายใจจะดันออกแรงมากฟิตฟิตเลยนะ หลวงตาบอกว่าใช้เวลา10 ปี ลมหายใจจะเป็นปกติเหมือนคนธรรมดาตอนนั้นไม่เหมือนคนธรรมดา เพราะอะไรล่ะ เพราะเราเฝ้าดูมันเฉยๆมันก็พูดมันก็ฟิตฟิตฟิตของมันอยู่เรื่อย เพราะลมมันดันอยู่ภายในอะนะเห็นไหมลมหายใจนี่อัศจรรย์มากเลยนะถ้าใครเข้าไปถึงตรงนี้นะ ทำไว้ นะ ทำให้เราคลายออกมาได้หมดเลย
หลวงตาครับคำถามจากคุณโสพลครับ สาเหตุเกิดจากอะไรครับขอความรู้ครับ
สาเหตุก็เกิดจากความคิดนี่แหละ <laughs> เกิดจากความคิดเนี่ยนะ ความคิดไม่ใช่ทุกข์นะ เพราะเราเนี่ยไปยึดเอาความคิดนี่แหละมันทุกข์เข้าใจไหมสาเหตุจากอุปาทานขันธ์อุปาทานขันธาทุกขาเห็นไหม การยึดก็คือการเข้าไปปรุงในความคิดนี่แหละเรียกว่าอุปาทาน ถ้าอุปาทานไม่เกิดมันก็ไม่ทุกข์จำไว้ อุปาทานเนี่ยมันต้องเกิดนะเห็นไหมคือปรุงนี่แหละ พูดง่ายๆถ้าความคิดมันผุดขึ้นเราไม่ปรุงเนี่ยอุปาทานก็ไม่เกิดเห็นไหม ความคิดนั้นก็จะดับไปเห็นไหมเกิดดับเกิดดับเกิดดับเห็นไหมถ้าเราปรุงล่ะมันไม่ดับ มันจะเกิดเรื่องเกิดราวเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นยาวไปเลยนะถ้าเราไม่คิดต่อพูดง่ายๆคือไม่ปรุงต่อมันก็สิ้นสุดลงทันทีเห็นไหม
คำถามจากคุณประภัสสรครับกราบเรียนถามเจ้าค่ะถ้าเราตายขณะจิตผูกอยู่กับความเจ็บปวดทางกาย จะไปอบายหรือไม่คะ
มันต้องพระพุทธเจ้าเรียกวัวปากคอกถ้าเรายังทุกข์อยู่เวทนาอยู่มันก็ไม่มีทางอื่นเนาะ นอกจากอบายเพราะมันทุกข์ไง ในขณะที่ทุกข์นะจำไว้ นะ มันต้องอยู่ที่คนเป็น นะว่าตายแล้วจะไปไหนมันอยู่ที่คนเป็นที่ยังไม่ตาย จำไว้ นะ ตอนตายมันก็ไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นแหละนะเรียกว่าเป็นไปตามกรรมก็แล้วกันนะ
ครับจากคุณชนาทิพย์พิมพ์นิยมการฝึกสมาธิบางคนฝึกแล้วบอกมีญาณวิเศษ เกิดจากจิตการนึกคิดแต่ละบุคคลหรือเปล่าเจ้าคะ
ก็เกิดจากมันบ้าไง นะ พูดง่ายๆบ้าอะไรๆพวกวิเศษ นะ ไปรู้นั่นรู้นี่นะโกหกเขาไปทั่วนะ เทวทัตนี่เก่งก็เหาะได้พวกนี้เหาะยังไม่ได้ยังไม่เก่งหรอกถ้าพูดถึง อภิญญานะ จำไว้ เทวทัตยังเอาตัวไม่รอดเลยยังตกนรกหมกไหมนะ จำไว้ ไอ้พวกที่ว่ารู้แล้วรู้นี่เฮ้ยเหาะยังไม่ได้ ยังขี้เหม็นอยู่อย่าไปเชื่อมันเลยนะ เขารู้ตัวเองรู้ใจตัวเองรู้จิตตัวเองรู้ทันตัวเองเรียกว่าเห็นธรรมนะพวกนั้นมันบ้านะ บ้าหอมฟางไม่รู้นั่นรู้นี่รู้ไปหมดนะ นะ รู้อย่างนั้นใครก็รู้ได้ รู้บ้าบ้าบอๆพวกนี้นะ นั่งแล้วก็อยากเห็นแสงอย่างเงี้ย เรานาก็อยากเห็นแสงเห็นอะไรนี่อยากเห็นแสงมันจะยากอะไรไม่ต้องนั่งไปกดสวิตช์เปิดไฟมันก็มีแล้วแสง จริงไหม เขาให้เห็นจิตเห็นทันความคิดนะเห็นทันกิเลสตัณหาตัวเองเนี่ยไม่ใช่ไปเห็นคนอื่นนะ จำไว้ อันนั้นก็เรียกว่ามันจะต่างอะไรกับเรามองเห็นคนอื่นเราจะไปแก้ไขอะไรได้ จริงไหมล่ะ นะ โอ้ยอย่าไปสนใจมันเลยนะ
หลวงตาครับถ้ามีแล้วเราก็ออกไปหาช่วยมนุษย์ช่วย
ช่วยมันได้หรือไม่มีเหตุมีปัจจัยพระพุทธเจ้ายิ่งมีฤทธิ์กว่านี้อีกมันช่วยได้เลยถ้ามึงไม่ทำตามพระองค์ ฮะ ไอ้พวกมีฤทธิ์กูไม่กลัวหรอกกลัวแต่ฤทธิ์สีดวงขี้ยาก อย่ามาพูดเลย นะ จริงไหม ไม่เชื่อมึงถามไอ้เอกดูก็ได้นะ ไอ้เอกมันก็มีฤทธิ์อยู่นะ ฤทธิ์ยังไม่สั่ง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันกูให้พรก็แล้วกัน บางคนก็หิวข้าวแล้วกูก็เหมือนกันนะเอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตัง ตุมหังคิปปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรระโสยธามณิโชติระโสยธา อภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลังนี่ กูให้พรทุกวันมันยังว่ากูไม่ให้พรอยู่นะกูฟังคนบางคนพูดว่ากูไม่ให้พร